ฝั่งโน้นเป็นรักบวกเวนเพราะฉะนั้นต้องอัพอีก
เริ่มเลสเริ่มเลสจะโดนเวทไหมนะ
โดน
แม่
เฮ้ย ถอยถอยถอย
ใคร ใครใครใครยืนนิ่งใครยืนนิ่งอย่านิ่งดิพี่
เออถอย เอาบอกให้ถอยถอย
ถอยไม่ได้แล้ว
ต้องไปเวทเขาแล้ว skin พวกเราสวยเกินไปเปล่าวะเขาเลยต้องกระทืบเราที่
เนี่ยรักมันไปดักแล้วนะ
แล้วไงวะ ความรักอะมันจะมาดักได้ยังไงเราอะมันต้อง
โอ้โหเฉียบ
<laughs> ยังยังยังพูดไม่จบ
เอาเหรอ
สกัดดาวรุ่ง
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอากำผมต่อมุกผิด
ว้าว มา แทงตับแตกเลยนะ เจอเลนต้าว่ะ
แรงก้าแรงก้าแรงก้า
รักหาย รักหายรักหาย
ถ้าพี่จะเข้าผมพร้อมเสมอ อย่าตาย โอเคระหว่างนี้เราก็รีบไปฟาร์ม ความอดทนแม่งสูงว่ะ มันย้ายพุ่มแล้วมันย้ายพุ่มแล้ว อ่าอ่า อยู่พุ่มนี้แล้ว มันมาแล้วมาแล้ว
โคตรฮา รอแกมาแกงอะ นิดเดียว
เอาอะไรครับ กลับเลยไหมกลับเลยไหมแรงก้าวิ่งลงล่างเมื่อกี้
รับแฟด มันน่าจะมากระทืบอะเพราะว่าเวนไม่ยอมกลับแกก็น่าจะมานะเมื่อกี้ นิด
มันยังอยู่ในพุ่ม
อยู่อยู่
ไฮแลนเดอร์ยี่สิบวิอ่ะแต่ดูแล้วมันไม่น่าเข้า
สีเหลืองอันเนี้ย
ใครแฟดนะเมื่อกี้มีคนแฟดอยู่
มันมีรูนคิงว่ะ เวนันติไปแล้ว
มีความเคาะ
เวนันติไปแล้ว
เต็มมาเต็มมา โอ้
เวนมันอันติตั้งแต่พี่อยู่ตรงนี้ละ มาดิเซตมึงมา มา ทำไม อืมอืม อืม
เวนมาเวนมา
เห็นมาเอาดิ
เอาดีครับ
อืมอืมอืมยังไง
เอาแปดติด
อืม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  หลายทีแล้วนะมากระทืบเอ๊ะ อืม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 ยังไงรักอืม อืม อืม
แต่ทีเดียวสวย
อืม นี่ตายเวนอีกนิดเดียว
เอาไงพี่หนึ่งผมว่าแรนก้าตีหินอยู่
กระทืบเวนกระลัก
มาดิ
เวนเวนมันจะฟรี อืมกูว่าละ
เพนต้าเพนต้าเพนต้า
เอ้า
ที่ช้าไป จินจินบอกว่าเจ้าเจ้าช้าไปเหรอค่าค่า auto แค่แค่นัดเดียวอะไรเงี้ย
ออโต้มันนับสี่ด้วยไม่ใช่อะไร
เออ auto นัดสี่ด้วยอะเมื่อกี้
เออกลางว่ะ
ด้านล่างไหม
กลางกลางไปกลางเลยมีที่พร้อมบวกที่พร้อมเข้า
พร้อมเข้าเราจะได้ไม่ได้ประเด็น
ก็คือรีบตีบ้านดิเพื่อน อืมอืม อืม
ตายไวดิ
โอ้ยจะไปกันยังไงวะ
ไวแน่
ที่สำคัญคือไม่มีอะไร อ้าว เวอะตาย เอาเฮียกูเข้าทำไมเนี่ย ชิบ เอาเวนเอา เวนเวน เออ เออ เออเออตายนั่นน่ะเออเออเออ ตายเออ ขนาดเข้าไปแทงให้แล้วนะ
ไม่นะพี่หนึ่งแม่งพาพี่หนึ่งเข้ามาตายแล้วกู
เออไม่เป็นไรหรอกเร็วหน้ามันต้องเข้าแบบนี้ ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยเออ thank you thank you พี่เชอ เฮ้ยอยู่แถวนี้อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้โดดใส่ใครไม่รู้อยู่ข้างหลังน่าจะจริงมั้ง แต่หนึ่งกันทัน ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่รู้ว่าโดดใส่ใครรู้แต่ว่าอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นในแลมเบอร์ รักใช่ไหมแล้วรักก็ เขาเรียกอะไร skill ล็อกพี่
รักอะมันเขาเอ้ยมันล็อกผมไม่ใช่เหรอ
เออ แลม ล็อกพี่ด้วยล็อกโดนพี่ด้วยแล้วเสร็จแล้วเลนก้าเข้ามาฉกเลย
อืม รักเอาดิ
เวนเวนฟรี
สวยกิน
อืมกินบอกขอให้กูได้ยืนหลังนะ อืมตายหมด
อืม อื
อืม เวลิกูด
ม เนี่ย
มันรอเดี๋ยวสแกนให้จ้า
บังคับไฟปะ เฮ้ย หลงเหรอหลงเหรอหลงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมุมไม่ดีมุมไม่ดี
กลับกลับกลับ ไล่ไปแล้ว
นี่เวนมานี่คือตายเลยนะ
เฮ้ย
อีนี่หน้าหน้า
เฮ้ยไหนไหนเจ๊ก็ตายแล้วมามามาไหนไหนเจ๊ก็ตายแล้วมา
แต่อันนี่ไม่ตายนะเว้ยอย่าลืม
ไม่เป็นไรไวเราไวอยู่ เก้าร้อยนะ
เฮ้ย
นี่ไง สวยครับ
เฮ้ย บวกเลยเหรอ เวนอยู่หลังเวนหลัง
อย่าดีกว่าพี่อย่าดีกว่าเราไป save มังกรดีกว่าไหม
เออไปไปไป
ออกออก
เอาแค่เอาแค่เอาแค่
เอาปั๊บมาดัน
เอาไง อืมอืม สิบแปดวิสิบแปดวิ
เรามาเปิดอีเวนต์วิ่งไล่เวนแทนวิ่งไล่ลุงดีกว่าไหม
เดี๋ยว ไม่หานะ เฮ้ยอย่าเพิ่งได้ไหมปล่อยให้ให้ให้บาลอนดันไป
เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะโอ
เออมันไม่อยากไปโบกหน้าป้อม เออ มันมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกตอนเนี้ย ดันไปก่อน
ผมดันกลางให้นะ
เอ้ยเอ้ยเออ สับอะ ตายหมดตายหมด เอ้าแบบนั้น
มันใช่ไหมตายหมดที่หนึ่งมันตายหมดใช่ไหม
อ่าใช่มันตายหมด อะไรวะ ใครโดนซีคนหนัก หลังอะเหรอ
อิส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 ไม่เอาอ่ะไม่ไม่ยื้อแล้ว
เลือดมึงปิ่ม เชื่อไหมว่ามันไม่คิดว่า พี่จะแทงมันเข้าไปเชื่อไหม หน้าป้อมอ่ะ